สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพ TT TT โช้คอัพโช้คอัพคุณภาพที่คุณเลือกได้ เสื้อสติกเกอร์ หมวก พร้อมจำหน่ายของแท้ใน Inbox เท่านั้น
แค่วุ้นแค่วุ้นแค่วุ้นวงการลงต้องบอกพิวสู่โลกแห่งความเร็วซิ่งสุดใจไม่มีใครเทียบแค่วุ้นวงการสุดยอดกระจอมมอเตอร์สปอร์ต
เก็บเครื่องไว้แข่ง
ได้ครับ
ก่อน ให้น้องเก็บเครื่องไว้แข่งก่อนนะ
คุณพี่อาร์มขอบคุณครับพี่ นครปฐมน้องออมสิน สวัสดีครับ สวัสดีพี่วายอู่ YRC ด้วย สวัสดีครับพี่วาย มาดูเวลาครับป๊อปลอซิ่งครับ
สวัสดีครับเพื่อนครับอยู่ผมครับบก.พิวแค่วงการครับเดี๋ยววันนี้พามาดูอารมณ์รถปั๊มสายเทอร์โบใหญ่ในรูปแบบ open ดีเซลครับฝากฝั่งเชียงรายครับเป็นรถใครยังไงนั้นเดี๋ยวผมให้เพื่อนได้ตามกันแต่ผมเชื่อว่า body รวมถึงภาพลักษณ์โดยรวมถือว่าโอเคเลยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งไฮไลท์เพื่อนได้ลองดูนี่ฮะพิจารณากันตามความเหมาะสมนะครับซึ่งตัวรถอยู่ตรงนี้ นี่ครับนี่คือตัวรถฝากฝั่งเชียงรายครับ ดีแม็กไฟหน้าข้าวหลามตัดยางใหญ่ๆแบบนี้และคนที่จะให้ข้อมูลได้คืออยู่ตรงนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยครับ
ผมป๊อปล้อซิ่งเชียงรายครับ
ก๊อฟล้อซิ่งเชียงรายป๊อป
ป๊อปครับ ครับ
ชัดเจนน้องป๊อปครับภาพรวมแน่นอนตัวรถคันนี้เป็นในรุ่นของ
ครับ โอเพ่นปั๊มสายครับ
โอเพ่นปั๊มสาย
ครับ
สถิติเวลาเป็นไงบ้าง
เมื่อคืนก็ซ้อมแบบยังไม่เต็มที่ก็วิ่งไป71ครับพี่
จริงไหมครับที่เขาบอกว่ารถคันนี้จริงๆแล้วทำมาวิ่ง201
ก็ใช่ครับเพราะว่าภาคเหนือเราก็ส่วนมากก็จะเป็น201ครับ
หรือยังไง ภาคเหนือไป201 เพราะด้วยพื้นที่สนามถูกต้องไหมครับ
ครับ ใช่ครับพี่
ระยะ400ไม่มี
ไม่มีครับ
จะมี200ให้ไล่กัน
ใช่ครับ
ถามตรงๆการที่เรียกได้ว่าทำรถคันนี้ออกมาอะไรมันคือเหตุปัจจัยในส่วนนั้นถึงต้องทำคันนี้ครับ
ก็คือแต่ก่อนนะพี่มันประมาณ ประมาณเกือบ10 ปีแล้วแหละผมก็ทำปั๊มสายมานี่แหละ
ครับ อือฮึแล้วยังไงต่อ
ครับ ก็ทีนี้ก็ทิ้งไปประมาณ5-6 ปีแล้วพี่ก็กลับ
เออฮะ
มาเล่น common rail บ้าง
เออ
ก็อยากเล่น common rail ก็เลย ทำ common rail ก็มาสองสามคันแหละก็ทีนี้ก็เลยอยากอารมณ์อยากจะมาปั๊มสายเหมือนเดิม
เออฮะ เออ
ทำมาหลายคันอยู่ก็เลยอยากจะมีอารมณ์ปั๊มสาย
เรียกได้ว่าสูงสุดก็กลับสู่สามัญ
กลับมา ใช่ประมาณนั้นนะพี่
ของมันเร็วไม่เอาละกูกลับมาปั๊มสายดีกว่า
แต่ก็มีอยู่พี่ common rail ก็มีอีกคันหนึ่งจอดอยู่
เออ งั้นช่วยบอกพี่หน่อยได้ไหมครับว่าตัวรถจริงๆแล้วมันเป็น
ครับ
D-Max โฉมนี้เลยไหมหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับคือ body ตัวเนี้ยที่ผมทำก็คือชุดหน้าถ้าว่าผมเอา body ตัวเก่าๆพวก TFR Dragon คือ body คันเก่าผมเป็น Dragon
ครับ
แต่ผมขายไปละขายให้รุ่นพี่นี่แหละแต่ตอนนี้ก็เลยมาเอาเป็น
ครับ
D-Max เพราะว่าชุดข้างหน้ามันไม่ได้แปลงเนาะพี่เนาะ
อ๋อเออฮะภาครวมและภาพรวมแล้วจริงๆเชียงรายรถประเภทนี้มีกี่คันครับเยอะไหม
ครับ หลายคันพี่เยอะเยอะเยอะหลายคันครับ
หลายคันเลยเหรอ จริงไหมเนี่ย
จริงๆพี่
แล้วไปอยู่ไหนกันหมดทำไมผมไม่เคยเห็นน่ะ
<laughs> ก็มีที่พร้อมบ้างไม่พร้อมบ้างก็มีพี่
พร้อมบ้างไม่พร้อมบ้าง
<laughs> ใช่ครับ
ใช้คำนี้
ครับ
งั้นช่วยบอกผมหน่อยได้ว่าตัวรถแน่นอนขอดู body ภายนอกก่อนได้ไหม
ได้
พาพี่เดินหน่อยนี่คือยังไงล้อหน้าก็เป็น
ครับ ครับ
T-Spec
ใช่ครับ
ล้อเดฟ
ครับผม
ประตูนี่ก็เป็นไฟเบอร์หรือยังไง
ประตูเดิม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 หมดเลยพี่เดิมเหรอ
นี่คือประตูล้อ
ใช่ครับประตูเหล็ก
อ๋อเป็นประตูเหล็กล้อเอาโอ้แต่ภายในเรียกได้ว่ายังกับของมันเร็วเลยนะ
เดิมครับ
มีอะไรบ้างบอกหน่อยได้ไหม
<laughs> ก็ภายในก็มีนี่แหละพี่ทำก็เหมือนที่จริงอ่ะมันก็เหมือนเป็น Direct Pro นะพี่เนาะจริงๆอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
มันก็ไม่ถึง open หรอกพี่แต่ทางเหนือเขาก็จะประมาณนี้แหละพี่
อือฮึ
<laughs> ครับ
body ใครเป็นคนทำอะครับ
body อ่ะจริงๆเนี่ย ผมจะอยู่กับช่างวุ่นครับช่างวุ่นครับช่างวุ่นนี้อยู่เชียงแสน
ช่างวุ่น อยู่ไหนนะ
เชียงแสนครับพี่
เชียงแสนมันคือจังหวัดเหรอ
ครับ อำเภอพี่เชียงแสนอยู่ใกล้ๆแม่สาย
อำเภอ แล้วมันคือจังหวัดอะไร
เชียงรายพี่อยู่เชียงรายเชียงรายครับ
เชียงรายอ๋อก็คือช่างวุ่นนี่คืออ๋อช่างวุ่นท้ายซอยสี่อะไรเนี่ย
ทำกันเองครับ ใช่ใช่ใช่ครับพี่วุ่นวายวุ่นวาย
นี่นะเป็นนะปู วุ่นวายเลยใช่ปะ ไม่เหมือนวุ้นวงการเนี่ย
<laughs>
เหมือนวะเหมือนวุ้นวงการวะ
ประมาณนั้นพี่ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงอันนี้คือในส่วนของที่เราตีปิดไว้
<laughs> ใช่ครับ
เออเฮอด้านในด้านล่างนี่มีอะไรบ้างบอกหน่อยไหม
ด้านล่างก็ไม่มีอะไรพี่ก็เป็นพวก
อันนี้คือในส่วนของที่เราตีปิดไว้
ใช่ครับ
เออเฮ้อด้านในด้านล่างนี่มีอะไรบ้างบอกหน่อยไหม
ด้านล่างก็ไม่มีอะไรพี่ก็เป็นพวกแต่ช่วงล่างเนี่ยจะเป็น A-arm แขนเดี่ยวอยู่เลย
ครับ
ครับ
อือ
A-arm แขนเดี่ยวก็มีพวกพัดลมมีอินเตอร์น้ำก็เพิ่งขึ้นมาพี่เพิ่ง
อยู่ตรงนี้ อ๋อมันขึ้นมาด้วย
รถเพิ่งทำเสร็จแต่ผมยังไม่ได้เคยขับนะเพิ่งมาขับเมื่อคืนนี่แหละ
จริงไหมเนี่ย
ใช่ครับ
บ๊อบเป็นคนขับเอง
ใช่ครับผมขับเอง
เอาหรอ
ครับ
เออภาพรวมตัวรถนะจริงๆแล้วถามว่า 100% ไหมดอกบอกพี่หน่อยได้ไหมเออให้เพื่อนได้ยินหน่อยบอก
ถามว่า 100%ไหมพี่ก็คือยังจะเก็บรายละเอียดอยู่
เออ อืม
ตอนนี้เพราะว่ารถคันนี้ทำยังไม่ถึงเดือนเลยพี่ body นี้นะแต่ก่อนเป็นโช้คคู่
เออ
เคยวิ่งลำปางก็ วิ่งลำปางโช้คคู่อยู่ 73
อ๋อ วิ่งระหว่างโชว์วี73
ใช่ครับ
เออเฮอนี่เพื่อนเขาลองดูว่านี่ก็เป็นยานมิกกี้
มิกกี้ครับ
ใช่ไหมฮะก็ประมาณนี้เลยส่งรถก็เว้าคัสซีกันแบบนี้เว้าซุ้มแบบนี้
ใช่ครับ
นะฮะนี่ก็คือในส่วนของป๊อปลอซิ่งเชียงราย
ครับ
เนี่ยอู่ช่างวุ่นอะไรนี่ก็ว่ากันไป
ใช่ครับใช่ครับ
ขายล้อใช่ไหม
ใช่ครับที่ร้านเป็นร้านขายล้อด้วยครับทำรถด้วยครับ
ร้านขายล้อเออเฮอป๊อปครับรบกวนมาที่เรื่องเครื่องยนต์ให้พี่หน่อย
ได้ครับ
ป๊อปครับจริงๆแล้ว วันนี้จะเสียงดังหน่อยนะ
<laughs> ได้ครับ
เออป๊อปรถเชียงรายแน่นอนภาพรวมห้องเครื่องหน้าตาเป็นแบบนี้อย่างที่เราเห็น
ครับ ครับ
บอกสเปคเพื่อนๆหน่อยไล่ทำอะไรมาบ้าง
สเปคเนี่ยเครื่องตัวเนี้ยเป็น 3,000 4JH
3,000
3,000 4JH นะครับ
4JH ครับ
4JH
อ่า
เป็นเครื่อง เฟือง ยังไม่ใช่สายพานเนาะเป็นเครื่อง
ฮะ
3,000 4JH แต่ข้อเหวี่ยงนี้เป็น
ครับ
3,000 เดิม
เขาเหวี่ยงเป็น3,000เดิม
ครับก้านก็เป็นของ
ครับ
PHC
การเป็นพิเชษยนต์
ครับของพิตาพิเชษยนต์แล้วก็ลูกก็เป็นลูก
ตะ PSC
D-Max ไซร้อยครับ
อ๋อคันนี้เป็นลูกดีแม็กไทยร้อย
ครับเพราะว่าเครื่องตัวเนี้ยผมทำกับอู่
เออฮะ
ช่างนนท์ครับเป็นเครื่องช่างนนท์
อ๋อนนท์กำแพงแสนเหรอ
ครับเป็นเครื่องช่างนนท์ครับ
อ๋อเออฮะ พูดถึงแล้วจริงๆแล้วเทอร์โบเลือกใช้ของอะไรครับตัวนี้
อันนี้ของช่างนนท์หมดเลยครับ
เป็น TF เหรอ
ครับเป็น TF08 ครับพี่
เออฮะงานอินเตอร์ทุกสิ่งอย่างนี่แหละครับ
ช่างวุ่นหมดเลยครับช่างวุ่นช่างแสงครับ
อ๋อไปช่างวุ่นทำให้
ใช่ครับทำกันเองหมดเลย
เหมือนกันเลย
body ครับ
ทำเองหมดเลยหม้อน้ำย้ายไปไว้ด้านหลังแล้วที่บอกเมื่อกี้ด้านหลัง
ใช่ครับ
เออฮะก็จะโล่งแบบนี้
ครับผม
สเต็ปปั๊มเป็นไงบ้างครับร้านปั๊มใครยังไงไปเลย
ปั๊มเนี่ยเป็นปั๊มอยู่เชียงรายเลยครับไม่ใช่ปั๊มพระนครนะพี่เป็นปั๊มภูธรเลย
เอ้ยไม่ใช่ปั๊มมนครด้วยเออ
ใช่ ปั๊มนี่จากพี่หนูมณฑลการช่างครับปั๊มกับหัวฉีด
พี่หนู
หนูมณฑลการช่างครับเชียงรายครับผม
มณฑลเชียงรายเหมือนกัน
ครับเป็นของเชียงรายเลยพี่
ปั๊มนี่จากเชียงรายนะเพื่อนครับนี่เลยฮะภาพรวมนี่ท่อร่วมก็อยู่ตรงนี้
ใช่ครับ ครับ
เข้าไปอินเตอร์น้ำตรงโน้น
ใช่ครับ
ว้าวเกียร์อะไรครับคันนี้บอกได้ไหม
เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ D-Max เป็นไส้ OS ครับของ
เกียร์ดีแม็ก
เป็นไส้ทีสเปค
ไส้ไทยOS ของทีสเปค
ครับ OS ของทีสเปคครับพี่
เออแล้วคลัตช์อ่ะ
คัตก็เป็นของ KC พี่ต้อมครับ
พี่ต้อม KC คลัตช์
FC พี่ต้อมครับ
พี่ต้อมคันนี้คลัตช์พี่ open ปั๊มสายเอาอยู่ว่ะพี่ต้อม KC คลัตช์สาย3
ใช่เพราะว่าคันความเร็วผมก็ทำกับพี่ต้อมอยู่กับอาจารย์เต่าอยู่แล้ว
เอาเหรอ
ครับผม
เออเจ๋งเลยฮะดูว่านี่คือในส่วนของตัวรถสตาร์ทได้ไหม
สตาร์ทได้ครับพี่สตาร์ทได้
สตาร์ทพี่ฟังหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เพื่อนครับเดี๋ยวรอดู สตาร์ทให้ฟังหน่อยครับน้องป๊อปเดี๋ยวเขาจะสตาร์ทให้ดูเพราะเดี๋ยวคืนนี้จะวิ่งด้วยนะฮะใน open วันนี้ผมเก็บรถภาคเหนือให้ติดตามกันครับเดี๋ยวจะมีอีกประมาณ 2-3 คันนะฮะให้ดูกันมาดูสไตล์รถภาคเหนือหน่อยครับ เช็คเกียร์ก่อนแล้วฮะนี่ open ปั๊มสายครับ ว้าวทำไมมันเงียบจังอะ
เงียบพี่เงียบ
เพราะอะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่แต่เงียบ
ไอ้ผมก็ไม่รู้ได้ไง ไอ้เหี้ยโคตรเงียบเลย
เงียบเงียบพี่สตาร์ทง่าย
สตาร์ทเบิ้ลได้ไหมเบิ้ลได้ไหม
ได้พี่
เดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวให้ <coughs> ทางฝั่งน้องป๊อปเบิ้ลให้นี่มาเบิ้ลตรงนี้เลย มาแล้วป๊อป เก็บเครื่องไว้แข่ง
ได้ครับพี่
เอา ก่อนให้น้องเก็บเครื่องไว้แข่งก่อนนะ <coughs> เอาดับเครื่องเลย นี่ฮะก็เป็นส่วนของเพชรปั๊มสายครับเพื่อนครับภาคฝั่งเชียงราย น่าสนใจครับตัวรถครับนี่ฮะเรียบร้อย น้องป๊อปเพื่อนๆหลายคนแบบอยากจะมาใช้บริการที่ร้านหน่อยช่องทางไหนหรือปรึกษาเรื่องปั๊มสายสำหรับคันนี้
ได้ครับช่องทางผมก็
หันหน้ามองหน้าพี่เลยดิมึงหันหน้าไป
เฟซก็อู่ป๊อปลอซิ่งสไลด์อ่อนครับ
ป๊อปลอซิ่งสไลด์ออนเบอร์โทรอ่ะ
ครับ เบอร์โทร 0948201778 ครับ
มีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆทางฝั่งพระนครไหมภูธรเป็นไงบ้าง
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปวิ่งกับพี่ๆพระนครอยู่ครับเดี๋ยวต้องรอมีโอกาสก่อนพี่ <laughs> ได้ครับ
โอเคครับชัดเจนครับเพื่อนครับเทปนี้ขอบคุณทุกการติดตามฝากรถเชียงรายด้วยคอมเมนต์สุภาพทุกอย่างดีเองขอบคุณครับน้องเป้าขอบคุณมาก
ครับ
ไปอ่ะ
Are you ready?